มีใครจำเกมบ้านหมาของเราได้หรือเปล่า เกมนี้คือภาคสองและตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผม karosppm ยินดีต้อนรับสู่ 3 เกมฟรีฮะ เอ้ยโยบรรยากาศที่คุ้นหูคุ้นตากับหมาผมที่ ใหญ่ผิดปกติแล้วก็เปลี่ยนไปนิดนึงเหลี่ยมเพิ่มมานิดหน่อยนะลูกนะแต่ก็นั่นแหละฮะดูดีกว่าเก่าหน่อยโอเคเอาล่ะเหมือนว่าผมต้องเข้าไปในบ้านเลยแฮะ เออ part นี้เข้าบ้านได้เว้ยโอ้ my อันนี้คือการล็อกอะไรผมต้องปลดล็อกประตูโรงรถก่อนจะเริ่ม ก่อนที่จะปลดล็อกประตูโรงรถเพื่อนเออ sense ศิลปะเองค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะเพื่อนรูปภาพนี่สื่ออะไรเนี่ยกระท่อมโง่ๆในหนองน้ำเน่าๆอ่ะอิว เออ โอ้โห sense ศิลปะไอ้นี่มีปัญหาอย่างแรงเลยเอ่อแล้วทำไมห้องนี้ถึงเอาโต๊ะมาดามไว้เพื่อนเอ็งเอาปีศาจอะไรขังไว้ในห้องนั้นหรือว่าในห้องนั้นมีหมาตัวหนึ่งกำลัง dance อยู่ถ้าเกิดใช่กูต้องได้แจมด้วยนะบอกไว้ก่อนเอาล่ะก็ อืม เพลงโปรดของเลโอนาร์ดฉันจะต้องมาหยิบเพลงนี้แล้วก็มาเล่นให้เขาฟังตอนที่เขากำลังโกรธและนี่คืออะไร อู้ ลาซานญ่าควรชิมก่อนดูว่ามันยังสุกยัง อืม ได้ได้แฮะเอาล่ะว่าว่าตอนที่กินอยู่กาฟิลคงไม่วิ่ง อ่า เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้คือลาซานญ่าอะไรทำไมจู่ๆผมหน้ามืดแล้วมาตื่นในเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยอ่ะนั่งก็ได้เอาละต่อไปเป็นรายการเด็ดของเราโปรดยกมือต้อนรับเลโอนาร์ด เลโอนาร์ดลูกพ่อ เกิดมากูไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นหมาตัวเองเดี่ยวไมโครโฟนเอาล่ะก็ เอาไปนว่าอย่ากินละกันไอ้ลาซานญ่านั้น โอเคเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรอ๋อมีดเอาไว้ป้องกันตัว อืมเอาไว้ป้องกันตัวจากหัวผักกาดจู่โจม ฟังดูน่ากลัวมากเลยเพื่อนเอาล่ะอันนี้ก็ อ่าให้เร็วนะลูกพ่อ ทนรอไม่ไหวแล้วลูก แหม ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว เร็วนะกูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปเรียนวิธีเคลื่อนย้ายพริบตามาจากโงกุล เออเอาล่ะผมต้องการไม้ก่อนที่จะเริ่มโอเคได้ โอเคก็ไม้ อืมแล้วก็ค้อนถ้าค้อนน่าจะอยู่ในถังอุปกรณ์ ทำไมมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เลโอนาร์ด เล่นอะไรวะเนี่ยลูกพ่อ เอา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 เสียง โอเค อืม โอเคใช้ได้ แล้วนั่นเสียงอะไรนั่น เอ่ออันนั้นเสียงไมโครเวฟผมเหรอ อ๋อยังไม่สุกโอเคโอเค อ่า ไฮเลโอนาร์ด นั่นลูกป่ะลูกฮัลโหล เลโอนาร์ด อยู่ในบ้านป่ะลูกอ่ะนะเพราะว่าคำตอบที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเปิดไฟนั่นแหละฮะ โอเคเอาล่ะผมสงสัยมากเลยว่าในห้องนั้นมีอะไรครับผมผมต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ช่าง โอ้ อ่า ไฮสวัสดีเลโอนาร์ดว่าไงลูกหิวหรือเปล่าเอาเอาลาซานญ่าไหมลูกอ่า ทำไมผมหยิบลาซานญ่าไม่ได้วะเนี่ย อ่าสนใจประตูนี้ปะ มาพังประตูนี้ให้พ่อได้ปะลูก ไอ ไม่ทำไร Unfinished business จากสัตว์เลี้ยงที่คุณเคยรักเคยหวงตอนนี้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรคุณพยายามที่จะหนีมันแต่ก็ตายในที่สุดเอาเวรกรรมเลโอนาร์ดลูกพ่อ เอ่อทำไมมันส่งผมกลับมาข้างนอก เอ้า มาไล่ผมกลับมาข้างนอกเลยแฮะ ห่วย เอา งานเข้าอ่าต่อนี่ให้เสร็จก่อนก็ได้ เพลงยังเปิดได้อยู่โอเคเพลงยังเปิดได้อยู่ เปิดลองเปิดทิ้งไว้แล้วกันเผื่อมีอะไรเซอร์ไพรส์ครับผมเอาล่ะอันนี้น่าจะหลังคาทีนะโอเคหลังคาเสร็จแล้วอ่า อันนี้คืออะไรวะประตูใช่ไหม โอเคประตูเสร็จแล้วแล้วก็ทำไง โอ้ เลโอนาร์ดนั่นไงบ้านบ้านเสร็จแล้วลูกบ้านเสร็จแล้วบ้านเสร็จแล้วลูกบ้าน จัดจัด ถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะข้างหลังอันนี้ เอ้ว่าไงลูกพ่อทางนี้ทางนี้เข้าบ้านมาเข้าบ้านมามา อ่ามีคนกระซิบให้ปิดประตูด้วยเอ่อ โอเคเรียบร้อยปะลูก Capture Good Ending คุณสามารถจับเลโอนาร์ดไว้ในบ้านหมาของเขาได้ในวันต่อมาคุณโทรหาตำรวจแต่เมื่อพวกเขามาถึงก็ปรากฏว่าบ้านหมานั้นว่างไปซะแล้วคุณกำลังงงอยู่เลยว่าเขาหายไปไหน อืมใช่ผมกำลังงงอยู่ฮะ มีตั้งห้า ending หนึ่งก็คือ bad end สองก็น่าจะเป็นอันเมื่อกี้สามก็น่าจะเป็นแผ่นซีดีเพลงและอีกสองคืออะไร มีเงื่อนงำถ้าเกิดผมถือมีดล่ะผมไม่อยากทำร้ายเลโอนาร์ดอะถึงแม้นางจะเป็นหมากลายพันธุ์ก็เหอะลองมีดดิ โอ้มีดได้ด้วย เปิดเอาเอาเอาลาซานญ่ามาแบ่งกันกินไหมลูกผมไม่อยากทำร้ายหมาตัวเอง เลโอนาร์ด อ๋อไม่
คิดว่านั่นจะได้ผลเหรอ
คุณพยายามจู่โจมเขาแต่ว่าเขาแข็งแกร่งเกินไปแล้วก็คุณเพิ่งรู้ด้วยว่าหมาคุณพูดได้เพราะว่านั่นไม่ใช่หมาแล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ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  เดี๋ยวก่อน ผมเห็นอะไรบางอย่างข้างหลังนู้นเอาละเอาละเอาละผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมน่าจะต้องสร้างบ้านหมาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อนโอเค เลโอนาร์ดรอแป๊บนึงลูกพ่อ โอเคผมต้องการค้อน อืม ไปไปขึ้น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 สิเฮ้ยขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นสิแดงอีก อ่า <laughs> บ้านถูกไฟไหม้ในขณะที่คุณกำลังตั้งใจทำงานอยู่นั่นเองคุณลืมไปว่าคุณกำลังอุ่นลาซานญ่าไว้และทำให้ไฟไหม้บ้านคุณแต่ยังไงก็ตามคุณรู้สึกขอบคุณมากๆที่คุณติดสัญญาณเตือนไฟทั้งสี่สิบอันนั้นไว้ทั่วบ้านคุณพนักงานดับเพลิงมาแล้วก็ช่วยชีวิตคุณได้ และนี่ก็คือ ending ของแบบพวกไม่รับผิดชอบ <laughs> ฮึบ ฮึบ yes ได้แล้ว yes ฮ่า เอ๊ะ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 ไปไหนมึงไปไหน เอ่อ what อืมรหัสสี่ตัวมันน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับภาคแรกสินะเอาล่ะผมไปเช็คเว็บอิชมาซึ่งรหัสเขาบอกว่าหนึ่ง ห้า แปดสอง แต่ผมไม่แน่ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไร อ่า วัดเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือกลับไปภาคแรกปะ ดับ อ่า เกิดอะไรขึ้น What ฮะ แล้วเกมแคนแล้วก็ปิดไปเลยมันหัวเราะยอผมแล้วก็ปิดเกมไปเลยไอ้เลวฮะคิดว่าจะไล่กูออกจากเกมง่ายเหรอเลขสอง ending ที่คนดูกูยังไม่ได้ดูนางเกมไม่มีทางเอาล่ะ speedrun โอเคผมว่าอีก ending นึงก็คือเราไปซุกในบ้านแน่นอนเลยครับผมซุกในบ้านแล้วก็ล็อกประตูขังตัวเองไว้ตอนจังหวะที่เลโอนาร์ดกำลังจะมาฉะนั้นผมก็ว่าจะลองกันนั่นแหละโอเคพอมาตรงนี้ปุ๊บเปิดไฟแล้วก็เดินกลับมาตรงนี้ไฟก็จะดับเลโอนาร์ดก็จะมาดักตรงนี้เราออกไปข้างนอก แล้วก็ทำอะไรไม่ต้องทำอะไรฮะปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วกูก็ซุกปิดเรียบร้อย ถูกขังอยู่ข้างในผมหวังว่าเลโอนาร์ดหลังจากที่หลุดไปได้มันคงไม่ก่อปัญหาให้ชุมชนที่นี่นะเอาล่ะผมอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผมว่าผมเปิดข่าวดูดีกว่าแต่ผมลืมไป ผมติดอยู่ในบ้านหมาแล้วคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนฮะเอาล่ะไปเล่นเพลงให้นางฟังดีกว่าเอาล่ะถึงเวลาที่เรารอคอยฮะ มาแล้วเลโอนาร์ดลูกพ่อ
Maybe this will calm him down.
พร้อมหรือยังลูก พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังเลโอนาร์ดลูกพ่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย yes เอ้ยนั่นใช่ได้ เอาเดินเพื่อน อานอน เป็นหนอนที่จุก ในที่สุดคุณก็ปราบสัตว์ร้ายนั่นได้โดยการเล่นเพลงโปรดให้เขาฟังซึ่งในขณะที่ฟังเพลงอยู่นั้นคุณตัดสินใจที่จะเข้าร่วมประกวดการแข่งเต้นกับหมานั่น <laughs> แม่รู้ใจจริงเลยคนทำเกมเนี่ย เกมต่อไปเกมนี้นะครับผมมีชื่อว่า Interstate Buffet นะครับผมก็บุฟเฟ่หลายจังหวัดแปลเป็นภาษาไทยได้อย่างนี้แหละฮะผมไม่รู้ว่าจะแปลยังไงอีกแล้ว โอเคก็เกมนี้จะค่อนข้างน่ากลัว ขึ้นมาจากเกมหมานิดนึงล้วนอาจจะน้อยกว่านิดนึงอะฮะแต่ผมรับประกันได้ครับผมว่า น่าจะไม่น่ากลัวเท่ากับอีเกมโทมัสที่ทุกคนอาจจะเจอแล้วและยังอาจไม่เจอก็ได้โอ้ที่นี่ยุ่งเหลือเกินหวังว่าคงจะมีโต๊ะสำหรับผมนะ อืม please wait to be seated back in ten minutes เอาล่ะกรุณารออีกสิบนาทีโอเครับทราบ อีกสิบนาทีผมจะได้โต๊ะ นี่มันภัตตาคารแบบไหนกันวะเนี่ยอ่าเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมให้ทุกคนดูได้ปะครับผมแต่ผมจะเอาเป็นว่าเบอร์ไปละกันเนาะกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ โอเค เอาล่ะขอเข้าไปนั่งเลยละกัน เดี๋ยวซิบุฟเฟ่นี่ The police sit before I take anything โอเคต้องหาโต๊ะนั่งก่อน ก็ อ่ะตรงนี้ละกัน ตอนนั้นเงาคนปะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้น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  ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมมันสั่น กูได้แดกบุฟเฟ่ต์ปะเนี่ย What the What's that Screw it I'm going to get food เพิ่งแผ่นดินไหวไปสดๆมึงยังจะหาอาหารกินอีกเหรอเพื่อน ไม่ตกใจไม่อะไรก่อนเหรอเวรกรรม เออ คืออะไรเนี่ยผมคิดไปเองหรือว่าคนที่นี่ทำไมปากมาอยู่ตรงท้องวะลองดูใกล้ๆสิโอ้โหเข้าใกล้เกินไม่ได้ภาพเบลออีกระบบอะไรของมันวะเนี่ย อ่า ว่าร้านบุฟเฟ่ที่นี่น่าจะเป็นร้านบุฟเฟ่ผีเหรอฮะ มันจะกินบุฟเฟ่กูใช่ไหมจะบอกว่ากูนี่แหละคือบุฟเฟ่ใช่ไหมเกมกูนี่แหละคือบุฟเฟ่เองฮะกูมาผิดที่แล้วมาผิดที่จัดๆแล้ว เออก็แล้วขอออกขอออกไปแล้วกันโชคดี adios โอ้โหออกไม่ได้อีกเวรกรรมอ่า ไม่มีทางเลือกแล้วฮะมาดูบุฟเฟ่หน่อยแล้วกัน อืม ลูกชิ้นที่นี่แปลกๆเว้ยอย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่ใครสั่งใครสอนให้มึงเอาไข่ดาวมาใส่บนพิซซ่าวะเนี่ยเพื่อน <laughs> มันอาจจะกินเข้ากันได้ก็ได้ครับผมใครจะไปรู้ฮะมันอาจจะไม่แย่เท่ากับแอร์สับปะรดร่วมมือลูกค้านี่ก็ตามครับผมเอาล่ะก็อย่างน้อยมือลูกค้านั่นก็มาอยู่บนพิซซ่าแล้วกันมาม่าเมียอิตาเลียนมันป้าแดกมือลูกค้าเยี่ยมฮะผมจะเริ่มจากพิซซ่านั่นก่อนแล้วกันโอ้ไม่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 อันนี้น่ากินดิ เอานี่ก่อน นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวก่อนเพื่อนอ่าดีไม่มีใครมั่งที่ไม่หิวหรอกถ้าเกิดเจอแบบนี้ฮะแล้วก็พิซซ่า ขออันนี้เยอะๆเออนั่นแหละลูกกระตาเยอะๆเกียเฟกแล้วก็ เค้กเค้กเค้กอะไรทำไมเค้กทำไมเค้กมันมีขนวะเมื่อกี้มันคือเค้กอะไรทำไมมีขนกูถามหน่อยเถอะนั่นนี่คืออะไรเนี่ยคุกกี้เสี่ยงทายงั้นเหรอ คุกกี้เสี่ยงทายเมื่อกี้บอกว่าผมจะมีคนสวยเข้ามาหาเรื่อยๆซึ่งก็ perfect ครับผมแน่นอนฮะ เนื้อหอมสักขนาดนี้ อะล่ะก็ผมได้อาหารของตัวเองแล้วต้องทำไมในต่อเนี่ยเอาไก่ด้วยแล้วกัน ไก่บ้านนี่ตัวเล็กเนาะ อะล่ะเอาอีก อ่า ไอ และเกมก็ปิดไปเลยอย่าบอกว่ากูคือบุฟเฟ่มาตลอดเนี่ยกูกะแล้วไอ้ พวกอยู่ในกระจกมันมีบางอย่างแปลกๆกูว่าแล้วเพื่อน อ่านี่แหละฮะทีหลังเข้าร้านบุฟเฟ่ต้องหากระจกส่องก่อนครับผมโทรศัพท์ก็ได้เพราะว่าจะมีปีศาจเอลดิดล่องหนที่มีปากอยู่ตรงท้องกำลังไล่เวทมนต์ใส่ที่นั่นอยู่ครับผมแต่ไม่ต้องห่วงฮะถ้าเกิดได้กลิ่นปีศาจทุกคนก็น่าจะรู้ตัวแล้วแหละกลิ่นมันเหมือนเท้าของผมตอนเปียกน้ำใหม่ๆเลย เกมที่สองในวันนี้นะครับผม Thomas the Tank Engine ฮะไม่ใช่แทงหรือรถไฟที่เรารู้จักกันละครับผมคราวนี้นางโทมัสเกิดข้างและเป็นรถด่วนที่พร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณฮะ Lily Space Storm to make the motherfucking bed warm อืมดูเหมือนว่าจู่ๆผมจะหลับอยู่ในรถไฟนะแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เอ่อ I don't know man โอ้โหภาพสไตล์เก่ามากเลยอ่า อันนั้นคือผมปะ ยับให้เดี๋ยวก่อนหน้าเมื่อกี้ ผมเป็นจอห์นวิกเหรอแป๊บก็ถือว่า perfect เลยฮะถ้าเกิดผมเป็นจอห์นวิกผมก็ไม่ต้องกลัวรถไฟผีสิงแล้วแหละใช่ไหมโทมัสเมื่อกี้นะเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นเลยฮะ อ่ะแหละ โมงนิด อ่า ทำไมจะจู่อุโมงค์ปิด แล้วทำไมอุโมงค์มันแดงครับกัน สวัสดีเพื่อนโทมัส เอ็งวิ่งนอกรางได้แต่เมื่อไหร่วะเนี่ยผมต้องไปทางไหนเนี่ย อ่าเรดิโอสัญญาณโอ้ยตกใจอีหอยเหรอ ผมตกใจรถไฟโอ้โห โอเคเหมือนวิทยุจะบอกว่าผมจะต้องเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปเปิดสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่ผมจะได้ออกไปจากที่นี่ได้ไม่งั้นก็ทำให้แบบมีสัญญาณให้คนข้างนอกติดต่อมาข้างในนี่ได้ฮะทำไมความฝันกูมันแปลกขนาดนี้วะเนี่ยนี่ตอนเด็กกูดู Thomas Tank Engine ขนาดไหนเนี่ย เออโอเค ฟังจากเสียงนั่นไม่ใช่เสียงรถไฟนะเพื่อน โอเคโหลดเกมโอ้โหลดนานเหมือนกันเนี่ย โอเคอ่ะล่ะเหมือนผมอยู่ในถ้ำแล้วนั่นโทมัสใช่ปะ โทมัสโทมัสโทมัสโอ้ โอ้ไม่กูตั้งตัวก่อนเลยล่ะเกมเฮ้ยอะไร speedrun วิ่ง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 ด่วนเลยเพื่อนด่ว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 นรอดรอด Jesus Christ มันไม่คำว่าปานีเลยแล้วนี่ไม่กี่คันวะเนี่ยโอ้โอ้โหแล้วตรงไหนแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนปลอดภัยวะเนี่ย เออ อันนี้ปลอดภัยปะโอเคปลอดภัย นบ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 ไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้วเราจะรอด หวาดเสียวมากเกมนี้โง่ๆแต่หวาดเสียวจัดเด้อ โอ้ โอ้ผมต้องทำไงถึงจะรอดออกไปได้เนี่ย หาสวิตช์เหรอเห็นมันไปทางนู้นละฉะนั้นโอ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 อ่า สามเจ็ดสี่หนึ่งรหัสความปลอดภัยสามเจ็ดสี่หนึ่งโอเคเอ่อเอาไปทำไมลูก ไม่รู้เหมือนกันแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมีประโยชน์ No ตูดเกือบขาดโทมัสไอเลวเล่นงี้เลยวะเนี่ยมันหนักเกิน no โอ้โห ต้องไปทางไหนวะเนี่ยแต่โปรดจะเป็นทางข้างหลังอ่าใช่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 โอ เคประตูปิดเอาจะแล้วจะทำไงให้เปิดแล้วลูกอย่าบอกว่าต้องหาเครื่องพิมพ์รหัสแล้วกลับมาตรงนี้อีก การเจ๊งอีก แล้วโทมัสมันเร็วขึ้นเปล่าวะน่ะ ไอ้รถไฟอาโซช่วงนี้ไม่มีใครดูเองแล้วฉะนั้นช่วยอยู่เงียบแล้วก็อย่ารังควานชีวิตกูหน่อยอ่าเจอแล้ว ห้าห้าสี่เจ็ด ห้าห้าสี่ เจ็ดเอ้าผิดมันกลับหลังใช่ไหมเนี่ยเจ็ดสี่ห้าห้า What โอ้ยรหัสเปลี่ยนกูว่าเออใช่เซอร์ วิ่งจ้าละวันอีกแล้วหารหัสหาที่เปิดประตูหานู่นนี่นั่นหนึ่ง แปดแปดแปด หก สี่โอเคประตูเปิดแล้วเออ ผมรู้แล้วครับว่าประตูอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมใช้เทคนิคคือแอบไปส่องประตูก่อนให้เสร็จแล้วค่อยมาดูเคลียร์ตรงนี้ละประเด็นก็คือผมจะหนีไอ้รถไฟเปรตได้ยังไงให้ทันเนี่ย ดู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 ความเร็วของมัน ผมขออนุญาตเล่นเงียบนิดนึงนะฮะทุกคนเพราะว่าผมลุ้นจริงๆโนไม่ทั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 น ไม่เอาไม่เอาแบบเมื่อกี้อีกแล้วหน้ากูซีดเป็นไก่ต้มเลยเหรอมั้งเมื่อกี้เนี่ยโอเคฝั่งซ้ายปลอดภัยเราตรงนี้ โอ้ โอ้ โอ เค ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน ไอ้เก็บเป็ดโอ้กดดันโอ้ โอ้ครึ่งชั่วโมง โอ้ โอ้ยังยาก ความกดดันที่มันคืออะไร อะไรมาอยู่ไหนแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เพราะว่าใกล้หมดแล้วด้วย อืม What the อันนั้นโท อ่าหวัดดีโทมัส มึงเป็นทายาทอสูรด้วยเหรอเนี่ยทำไมเป็นตะขาบวะเพื่อน โทมัสเดอะทายาทอสูรดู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 สภาพมันดิ อิว อิว อีทายาทอสูรไปพ้นกู เว้ย เออ อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้เหมือนจะเป็นเขาวงกตล่องหนเหมือนในเกมแร็กนาร็อกโอเคถ้างั้นก็คือน่าจะต้องหลายรอบหน่อยละครับทุกคนเราต้องเดาเส้นทางเกม เวรกรรม เอาล่ะ เราก็ต้องได้ต้องเดาจากไอ้โอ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 เคโอเคเอาล่ะจำ pattern ไว้รอบแรก สี่เหลี่ยม ผ่าตรงกลางเคต้องจำ pattern หน่อยฮะถ้าเกิดเป็นเกมแบบนี้ผมเคยเล่นสมัยเด็กเอาล่ะอยู่ขอบไม่ขอบเกินรอบแรกมันจะวน วนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วผ่าตรงกลาง แล้วจากนั้นก็น่าจะเป็นรูปตัว S โอเคสี่เหลี่ยม ผ่ากลาง ต่อไปก็น่าจะรูปตัว S ยับ น่าจะน่าจะใกล้ๆนี่แหละสังเกตไว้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  มันเร็วเกินน่ะเร็วมากสี่เหลี่ยม ผ่ากลาง รูปตัว เอส โอเค เนี่ยเส้นเนี่ยเส้นเนี่ยเส้นเนี่ยทางไหนทางไหนทางไหน อะไรลองยืนอยู่นี่ตัวนี้ โอเคโอเคโอเค ตรงกำแพงรู้ละตรงกำแพงจังหวะเมื่อกี้ตรงกำแพง เดี๋ยวก็น่าจะวนอีกไม่นานแล้วแหละฮะไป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 ต้องรีบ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 ก่อนมันจะวนมาตรงกลาง มันวนมาก่อนมันวนมาก่อนไม่ทันละ โอเค รีบสีรีบโอเคไปแล้ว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  รอดกูรอดละ เอาเอาทำไมเดินไม่ได้ทำไมเดินไม่ได้ทำไมเดินไม่ได้เกิดอะไรขึ้น โอเคตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยโอ้ปลอดภัยก็ผีสิ มันจะวนกลับมาแล้วมันจะวนกลับมาแล้ว เร็ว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 วนกลับมาแล้ววนกลับมาแล้ว เออเออ เออ รอดรอด อ้าวกัดตาย ตายป่ะตายป่ะถ้าตายกูเลิกเล่นแบตเตอรี่หมด เกมมึงโคตรยากเลยถ้าน่ากลัวก็น่ากลัวอยู่ฮะแต่ยากไหม มึงยากเกินไปเปล่าแม่ไม่ได้ครับผมแต่ผมโมโหเกินกว่าที่จะกลัวแล้วฮะใน ส่วนฝั่งของคนดูทุกคนก็ หวังว่าเกมแรกคนจะทำให้หายกลัวได้ก่อนมาเจอเกมเนี่ยครับผมบรรยากาศน่ากลัวมากเลยนะเกมนี้อิ่วเอาล่ะนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของสามเกมฟรีในวันนี้นะครับผมเป็นไงบ้างฮะผมว่าเกมหมาน่ะน่าจะโอเคที่สุดแล้วส่วนเกมโทมัสผมว่ามันน่ากลัวไปนิดหนึ่งแต่ก็นั่นแหละนะนี่แหละสามเกมฟรีสไตล์ผมครับผมทุกคนไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นเกมน่ากลัวส่วนวันไหนจะเป็นเกมตลกเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีฮะ